สวัสดีค่ะ น้อง รัช รัชญา เก็บภาพบรรยากาศ ยามค่ำคืน ของ กรุงเทพมหานครนะคะ กรุงเทพมหานคร เมืองหลวงของประเทศไทยเรานะคะ พาชมบรรยากาศ ถ่ายจากที่สูงนะบ้านรัชญาอยู่ที่สูง รัชญาก็เลยเก็บภาพ บรรยากาศยามค่ำคืน ช่วงนี้ฝนตกนะคะเนี่ย ฝนตก มาฝากพี่ๆเพื่อนๆ ให้รับได้รับชมกัน ใครเห็น อยู่ต่างประเทศหรือว่าอยู่ต่างจังหวัด ทั่วโลกเลยนะคะ ใครชอบประเทศไทยของเรา เมืองหลวงของกรุงเทพมหานคร ของประเทศไทยเรานี่ค่ะ เก็บภาพบรรยากาศสวยๆ มาฝากทุกคนนะคะ ยามค่ำคืนค่ำคืน ก่อนจะให้ทุกคนนอนหลับฝันดี ก็เก็บภาพบรรยากาศสวยๆ วิวดีๆ ยามค่ำคืนฝนตกค่ะ ฝนตกนะคะ ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์นะคะทุกท่าน นี่น้องก็เก็บภาพ บรรยากาศที่สวยตรงที่น้อง ร้านไลท์อะตรงระเบียงอะค่ะ ระเบียงบ้านน้องรัชญา แล้วก็ เป็นคนไทยเนาะ เป็นคนไทย อาศัยอยู่ที่ กรุงเทพมหานคร เมืองหลวงของประเทศไทยเรา ก็ขอเป็นตัวแทน เก็บภาพบรรยากาศยามค่ำคืนค่ำคืน มาฝากพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านให้ได้รับชมกันนะคะ กรุงเทพราตรี สวยงามเสมอค่ะ ที่เคยจะหลับจะไหลเลย สว่างทั้งกลางวันกลางคืนค่ะ นี่ค่ะ ใครอยู่ต่างประเทศนะคะ ก็ เรียนเชิญนะคะ เชิญชวน มาเที่ยวที่ ประเทศไทยเราได้นะคะ ประเทศไทยของเราอ่ะ มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายเลย นี่ก็จะเป็นอีก ที่หนึ่ง เป็นแหล่ง ท่องเที่ยวที่น่าท่องเที่ยวค่ะ คนไทยเป็นคนที่มีมิตรไมตรีที่ดีกับทุกคน บ้านน้องรัชรัชญาก็ เก็บภาพบรรยากาศยามค่ำคืน ฝาก ทุกท่านให้รับเลยรับชมกัน นี่ช่วงนี้ฝนตกนะคะเนี่ยตอนนี้ฝนตก ฝนตกฝนตก บ้านพี่ๆเพื่อนๆฝนตกไหมจ๊ะ บ้านน้องรัชรัชญา ขณะนี้ฝนตกจากฝนตก บรรยากาศดีดีค่ะ วิวสวยๆยามค่ำคืนค่ะ เก็บภาพบรรยากาศสวยๆ ให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชม บางท่านก็อยู่ต่างจังหวัดบางท่านก็อยู่ต่างแดน แฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่าน ใครผ่านไปผ่านมาแวะ ทักทายทานน้ำทานท่า บ้านน้องรัชญาได้นะคะ บ้านหลังน้อยๆดวงใจน้อยๆ ก็ขอกำลังใจจากทุกท่าน ผ่านไปผ่านมา แวะทักทายรับชม เป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะ ภาพบรรยากาศสวยๆนะคะ ช่วงนี้ฝนตก แต่ก็ไม่แรงมาก อยู่ดีไหมคะ สวยไหมคะ ประเทศไทยเราสวยไม่แพ้ต่างชาติเลยนะคะ ทุกท่านเพื่อนๆพี่ๆอยู่ต่างประเทศก็เรียนเชิญมาเที่ยวที่ ประเทศไทยได้นะคะ